คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
มันได้ไฟเอา ดูง่ายง่าย หัวเหื่อนไม่บอกคืออื่นบอกว่า เพราะมันหนาวเนาะโอ้หนาวเขามือเจ้าหัวปีไรง่าย อย่าว่างเรื่องนู้น มันแปลกหนาแปลกแล้วเขาจะดีไปเรียกแปลก ถึงมันหงากคอเลย
ปู่ปู่ เอฟ ซี หัวรอบหมดแล้วครับ
อืมหมอปอบอกความจริงเนาะ
ครับปู่
ได้ให้เปิดดูนะแม่มาขาเหลืองกับชื่อไม่แค่กันเป็นนะ นั่ง ได้ไปหาหยอกผัวเด้อ พอคือเอาใบไผ่ไปหยอกดิ ถึงมันเหลี่ยมเมามาปกกะฮักแท้หนูหน่อยหนูหน่อย พอคือเอาใบไผ่ไปหยอกผัวตายค่ะ ว่าผัวทำขาตายแค่นี้
ครับปู่
ไปหาหยอกเด้อไม่ใช่ไปเป็นตาฮักหมอกหันเด้อ เออหยอกนาหยอกนั้นหยอกไป ดอกขั้นบนนะลูก อย่าหยอกขั้นล่างมันอันตรายลูก ไม่เลยมันอันตราย
ครับปู่
เมื่อลูกบอกลูกเมื่อเมื่อบอกเมื่อเด้อลูกเด้อ
ครับ
เอ้ยพอหาว่าเนาะ เอออันนี้ผ่านมาทางแตงโมนางลูกชึบจากผาเนาะลูกเนาะรวมบุญมาพร้อมกับพวงมาดอกมาได้หัวเข้าไปเลย คือให้กับภาพกูแบบหัวบ่เข้าคือนั่งกลัวกลัวบ่ลงดอกมือไม่ได้เป่าออกว่า เออแต่ว่ากับมือหลายคนเรียกว่ามันเป็นจะบอกเสียอยู่ ก็มาเรื่องมาว่า ทำเกินกับแค่ขาดเรื่องบ่ต้องลงทุน เรื่องพ่อก็อยากบอกผัวอย่างเดียว ถ้าคือว่าก็คือว่าขายงานเนาะ
บอกครับปู่
พ่อจะไปขายของของมาทุกอย่างเรื่องเอาละโอ้ว่าค่ะ มันบ่ได้ทวงเนี่ยมันเห็นเลย บ่ทวงก็เห็นเลย
ครับปู่
มันคือขักคือเหนือ เห็นว่าลูกเมียบ่เว้าก็ได้ โอ้ยเท่าว่าเท่าว่าก็เออ นางอาริยาเนาะปากปะพังเนาะอืมหรือน้องติว่าสั่งอารวมบุญมาให้คือพระเจ้าแล้วกับพร้อมกับนางสมบัติ เออ คือหยังอื่นนางกรุณาบุญชา อืมพร้อมกับพวกมาได้ติ๊บรับได้เมื่อจะรับว่าอ่านก็ได้หรอก เออนางกัญญาณัทแคปเปอร์อ้าวขอให้ลูกร้านคือรวมบุญมามือถูกมือดับมือถูกมือมันอายุวันนะสุขภาพอะไรหึงๆแล้วก็รวยๆเนาะอืม ว่าลืมอยากปล่อยจังนอนเนาะ
ครับปู่
อันนี้ นางทำอ่างเกยานนท์ฝากมาทางแม่ครู่เด้อพร้อมกับนางสมพิษบาทานบาทรวมมาสามพันบาทให้ติ๊บให้เจ้าฝากทางแม่ครู่มาว่าใส่เอามือโขกมือหลับมือโขกมือหมายหึ่งๆด้วยๆเด้อลูกเด้อ เออพ่อบอกคือคือดอกพ่อบ่ได้ข้างลูกข้างหลานดอกอืม
ครับปู่
ข้างพ่อบอกก็พ่อได้หัวเด้อข้างพ่อทุกหัวบอกคือก็บ่อาบน้ำจ้าคือ มือน้ำอุ่นคือคือมือน้ำอุ่นว่าถ้าอ่างคนแต่ว่าน้ำสองมือจะอาบ อันนี้ เอฟคือผ่านมาทางช่องยืมหลายผู้หลายคนมือหัวนั่งเข่าพัดบอกว่าผมพัด ทำพัดก็คือว่ามันเข่าพัดก็หนึ่ง
สามพัน สัมผัสครับปู่
เออแล้วก็มือนางถูกบ้าน เออหลายผู้หลายคนนางป่า
มานี่ครับ
ปานระดาโอ้ยมาป่านี่เลย แล้วก็นั่งม่วนเออ แต่ของเขียนแต่ของอ่านบ่ได้อุ้ย ถูกพ่อกับบ่ได้ลืม
สู่ปู่เลยเหรอปู่
อืมเนาะเอออ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมายทุกทุกคนนะลูกนะเรื่องมาสอดยิ่งดี เขียนหนังสือเขียนว่าถือสะกดกับว่าถือให้ใช้เรื่องเอาสระอายุบานว่าจะรู้พอ เออนายมอว่าจะมอมาตัวเดียว ว่างั้นจะพอมามาอยู่ไหนโอ้ผมลืมผมเขียนอยู่บ้านว่าค่ะ นายมาเนี่ยไปเขียนนายหม้อไปเพื่อนเลย พ่อกับอ่านตามนั่นเนาะ ลูกหลานเนาะ เออร้ายผู้ร้ายคนร่วมบุญมาให้ติบ
อะไรนะ ยัง
ปู่ทีมงานของเกมแบบด้วยมือนางฉลอมนางอรวรรณ พร้อมกับนางมาลือนางมนฤดีนางเกิดมาเงือเออรักขณา นางอ้วนดุดันเมืองอยู่ดอกคนอ้วนก็จะช่างเลยก็จะหายก็จะด่าคือเมื่อคู่ไข่แดง
ครับปู่ <laughs>
เออคือเมื่อคู่น่ารัก อ้วนอ้วนน่ารักจุ๊บจุ๊บคือจะหมูหน่อย อืมบ่บ่ดุดันเด้อแม่คู่เนาะอืม
ครับปู่
พร้อมกับนางรับบอกเนาะ
ครับปู่
อ่าขอหามือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกนะจะเดินจะเริ่มหลายคนต้องใช้วิธีรอก็เริ่ม
ครับปู่
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมขอกราบคารวะอีพ่อขอ ขอพรวันเกิดย้อนหลังว่าช่างเกิดวันที่หกแต่ว่ามือวันที่เกิดเนาะอืมเกิดพ่อขอคือเกิดอายุคือสิบเก้า เออได้ลูกชายเกิดว่าคือเกิดท่านว่าเอาร่วมกันรวดคือสิบหกอายุนะ อ้าวหายมือถูกมือดับมือถูกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเออของขวัญวันเกิดปีนี้ก็คือห้า หาเงินเรื่องของขวัญว่าเกิดมึง
หายังครับ
หาหก
หาหก
อ่าโชคมาได้ร่ำรวยนะลูกนะห้าหกวันนี้นะ ของขวัญวันเกิดเนาะ เลขห้าหกเริ่ม
ครับปู่
อันนี้เออนางท้าวมือว่าปือถือพร้อมกับนางอาทิตยาหรือเอมมือพร้อมกับนายวิรัตพร้อมครอบครัว พร้อมกับขอพรวันเกิดเออนางอรดีสารผลบอก เออร่วงนาครับเออว่าคือคือยานอือพอว่าตื่นว่าสั่น เออว่าคือเก่าอือพองาให้พอฉลกได้เป็นหลายว่าสั่นขอพรวันเกิดก่อนว่าสั่น
ครับปู่
เพื่อกันคิดไปก่อนพอคือ
ครับ
เออหาอีพอเมื่อยเบิ่งหนังหลายว่าสั่นอืมเอา ว่าจะขันบอกเนาะอืมเอาว่าจะขันก็คือว่าตามเนาะ อ้าวให้ลูกร้านคือรวมบุญมาหรือเป็นวันเกิดเนาะวันคือคืออ้าวให้ลูกร้านมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ อืมได้โขกคือเก้านั่นแหละขั้นคือตัวมันออกนะอืม อันนี้นางกุลวราวงศ์จะปาคารวะองค์ปู่ห้าร้อยบาทค่ะเออมืออื่นลูกจองแล้วนะจองตั๋วเครื่องบินแล้วนะอย่าให้ตกเครื่องนะพ่อคุณที่เรื่อง
ครับปู่
ถ้าตกเครื่องนะลูกไม่มีเงินจ่ายเขานะพ่อค่าหอค่าห้องจะได้ขี่จักรยานมานะไปคันนี้อีนักกุมราเอาก็คืออีนักกุมรากลัวตกเครื่องไม่ตกแน่ไปจองไว้เลยเมื่อไร เพราะว่าคนมันอ่างนะลูก พรุ่งนี้คนมันอ่างนะลูกนะ เพราะว่าเข้าใจคำว่าอ่าง เออคนมันเยอะไหมลูกอืมมันแง่กันลูกมันแง่กันเครื่องเอออย่างเครื่องมันตกว่ากันยิ้ม
ครับปู่
เอาอย่างนี้ตอนเย็นเลยไปจองเลยนะไปจอง หมายเลขเครื่องถึงมาหอปูที่พระเขาหรือคือเก่าเก่าเปิด ไปจองเบอร์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะอีนางคุณวรา ไปจองเบอร์เก้าเจ็ดเด้อถึงมาหอปูตา หรือว่าหอปูชื่อผักขาวก็แล้วแต่ใจเด้อเด้อ
ไปจองมาแรงนี่บ่ปู่
จองมือเรื่องเรื่องยังว่ามืออื่นมันจะอ่างเพราะก็ยังเฝ้าอยู่นี่เลย
ครับปู่ ครับปู่
อืม อันนี้นางชมทวินภูแม่น้ำบ่มันกุ้งแม่น้ำเด้อลูกอืมอันนี้เป็นผู้แม่น้ำเนาะอืม
ครับ อืม
ขอร่วมสร้างองค์เจดีย์กับปู่ตาสองพันบาทให้ติ๊บปู่ตาห้าร้อยแม่ครูห้าร้อยแล้วก็นั่งอนงภูแม่น้ำห้าร้อยอืมอ่ามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินและนองทองและมาเจริญเจริญนะลูกอืม นางปริญญาขาลิโคโอ้นางจังไหน นายค่ะกู พูดง่ายอย่าว่ากับหนูผมเงาหรอกครับ อย่าว่าหนู ว่าผมขันตัว ผมบ่ได้ครับ อืม เพราะว่าผมหนูเงาแล้วครับ
ผมหนูยาว ผมหนูยาว
โอ้ยนักการเงาระปริญญาขาด้วยโคนั่นน่ะอืม
ครับปู่
เออร่วมบุญขังมาหาเกิดอยู่ก็อีพอมาพอได้พอแข็งแล้วก็บ่แรงพร้อมว่าข้ามอืมหาพวกแข็งเมื่อคู่พอได้ร่างกายอ่อนแอว่ากันเยี่ยม
ครับปู่
เอออีนางก้านยาวเอ้ยเอา หายมือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพหายแข็งแรงแล้วลูกเด้อหายลูกเอ็มเป็นคุกเงินข้ามกำแก้วโทษว่าหายสักก้อน ให้ร่างกายเจ้าของแข็งแรงจังมาเอาใจร่วมขังมาหาเกิดอยู่นะลูกนะ จงกระเรื่อนเอาอยู่ดึงมือแห้งเอาคือเป้าหายให้เข้ามือแห้งเลยนะ คือวันเข้าเด้อแดงกุ้งกุ้งโลดไปนะ คนทำมากับเก็บปืนเอ็มอุ่นปืนเรื่อง
ครับปู่
ของมนุษย์เราเรื่องเนาะ
ครับ
ว่ามันธรรมดาแล้วว่ามันธรรมดาแต่มือจะเงินกับว่าเห็นเลยปู่นั่นคือก็คืออ่านจังไหนบนเรื่องเอาเงินมาไว้ข้างหน้าตัวมือไว้ข้างล่างบ่รู้เรื่องถือจัง
ครับปู่
พ่อก็ถือไว้พ่ออย่างไรน้องบาทว่าจะเงิน
ครับปู่
ว่าจะแค่กระดาษอยู่ข้างล่างเนาะ เออรวมบุญมาทั้งแตงโม เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงงามนายสมเกียรติก็มืออืม แล้วก็มือนางทุกใจ นอทบปืนยะคือยาอ่าร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงงามขอให้มือโคมือรับมือโคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ โอ้มือคือกูบ่โน่ว่าค่ะอืมคุณละคนก็ได้
อันนี้จานจานติ๊บปู่จ้ะ
อืมใช้จานตือ
มันจะติ๊บปู่ล้วนๆจ้ะปู่
อันอันว่าเรื่องหัง
อันนี้แหละจ้ะปู่
นั่งคือกูอยู่บ่
จ้ะ
นางคือกูขยันอืมให้ตื้อปู่กันหนึ่งพันบาท อืมใช้แบบข้างใช้ข้างมัน ทำมันหมานว่าเอิงเอิงไม่ออกปอดเออ ทำมันตึงก็ดูเด้อ แต่ว่าเมื่อถึงมันจะได้รายงานอยู่หรอก
ที่ว่าหมูปูเสียนะปู่
ว่าว่าได้เออแค่อ้างว่าของกับของเด้อของพอนะคือเมื่อถวายก็ถวายนะ เอออันนี้ก็นอกก็ปาดขึ้นแก้วโค้งเออ มือบ่ตื้อปูแต่ข้างบ่มือถือว่าอ้างอืมมือหน่อยโพดบ่อ้างของ โอ้ยพอหน่อยก็เงินดึงหน่อยค่ะเอาสองร้อยค่ะ สองร้อยก็อ้างอยู่กับลูกพ่อก็บ่หนอกคือคือน่ะ เนาะ เออเท่าไหร่ดื่มเหมือนกันละอืมอันนี้อืมนางนันทนาเนาะรวมบุญรวมขังมหาคือดื้อพบกับนางวรรณรัตน์อืม เรียกกันอืมถวายปู่จะร้อยสิบว่าเอ้าว่ามันร้อยสิบก็อะไรเรื่องไอ้ที่ปู่แต่เขาเขาคือไม่ทอนอืม ก็ต้องทอนหรอกอืมเอาเอาเอาคือใช้ไปโลดอืมขั้นใครเกินนะได้บุญ
ไม่ถอน ครับปู่
ขั้นใครว่าพ่อนี่มันอยากลุกขึ้น เนาะ
ครับปู่
ก็ใส่คืนเด้อให้ใครคน เออนางนวลระโอเนาะถวายองค์ปู่ตาสองร้อยว่าขันอ้ามือโขกมือรับมือโขกมือใหม่
หมู หมูได้กินหัวอาหารดอกมื้อนี้
ได้กินแล้วมือ ไม่ได้กินวันนั่งนวรัตมาแหกหมันขันจะเขา
ครับปู่
แหกหมันแต่ว่าเก่าเราเปลี่ยนคือผุนเจ้า
อย่าได้นำหาหมูเด้อปู่
แต่ว่าจะให้หมูเสือเด้อรักษาเขาคือมือเด้อนั่งนางนอนเด้อ ได้คนอุ้มไปเรียนเด้อ ถ้าไปเรียนข้างล่างรักแตกเรียบร้อยเลย ถือพอได้ได้
ครับปู่
หมูตัวนี้เปิดใจหักเด้อกูยืมอุ้มไปถนนก็เด้อผัดชีวะ เออมันคือพอได้ขึ้นมากนะ อันนี้นางเพลงหลายเนาะได้ส่งขนมกล้วยฉาบพร้อมกับขนมหลายอย่างมาช่วยงานวันที่เก้าเนาะ
ครับปู่
เออกับนาย นายกีรศักดิ์กับนางเพ่งนภามากเงื้อ รวมถวายปู่ข้างน้ำเนาะ อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะว่าท่านเคืองดูเรื่องเบาอยู่ในหอยมืออื่นแล้วว่า
ครับปู่
ว่ามันลูกหลายเขาหนีเหมือนกับบอกเขา
นั่งตาหลับแล้วปู่
นั่งนั่งชอบอยู่ปู่
ที่พอคืองานโล่งแต่ขั้นมือแขกว่าค่ะ แขกเครื่องบางเลยคือแต่ว่าว่าโล่งจะคือว่าค่ะเอามันมันฝังมันเรื่อง นางสาวนิพาพร ร่วมบุญมาเนาะ หนึ่งพันบาทพวงมาได้เก้าพวงให้ติ๊บให้ตับปูตานะอืมนั่งแต่มู่ได้เป็นเงินสองร้อย
ยังจ้ะปู่
ฮะ
ยังจ้ะ
นั่งคือว่า
บ่กล้าเอาจ้ะปู่
เพราะปูทางบ่กล้าว่าพ่อถือกล้าหารู้ดอกเอา เออเอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือหมายเด้ออีนั่งนี่พระพรเด้อแต่เรื่องแต่เรื่องเด้อลูกเด้อ อืม
นี่ยิ้มแล้วมึงเหรอปู่
ใคร ใครมาเบิ่งดู เยี่ยมมืออยู่บ่
สองร้อย ลูกเราเห็น
แม่นอยู่บ่เออเคยบ่เห็นตัวไหนก็ยังมาห่วง พ่อเขาเลยถือรู้ขึ้น เป็นยังมือนั่งเป็นยังมือนั่งกองกอย โอ้บอกเขาเลยหนัง
ขอบคุณครับ นั่งก็คอยตาดีเด้อปู่
ว่า ว่าคือข้ามข้าม อันนี้จากน้องไอจ้าว่าแข่งว่าจากของน้องไอเด้อเพิ่นรวมบุญมาร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามเนาะลูกเนาะ มีนางกันดานอทอนึกนายที ยุธาเนาะพร้อมกับทักษิคือหยังบุอ่านงากงากยืม
ครับ
กับมึงทักคือหยังบุทักโอกกะหน้ากับโอกจัก
ซื้อซุมื้อนี้อ่านยากปู่
เออทุการัฐอรไทยไกลนอกพร้อมกับชื่อทอง ทับทิมทอง นั่งปลานี่อ้าวให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้มือหึงแล้วก็ดูแลทุกทุกคนนะลูกนะทั่วพอถึงว่าขับตัวผู้หญิงเขานอนรับเมื่อพอถ่ายรูปข้างล่าง
ต้องลูกละปู่
เออของอีนั่งหนักรอยค่ะล้มข้างบุญขอให้มือโคกมือรับมือโคกมือไว้เอ้าเช่าเอาอะไรเรื่องอืมมามาเรื่อยๆแรงมา
พ่อเจ็บ
อืม เออเขียบบอกเออเนาะกับอีนักปัทมาวาไรตี้ขอให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้ค่ะคุ้มข้ามบุญไปเรื่อยๆนะลูกนะจะลืมจะลืมนะเขียบบอกเออ
ครับ สาธุครับ ครับ
เออมาข้างเงยว่าคนเขานั่งดูเขารับหมดเลยเออนั่งสมพานเอาเออจากเนื้อละมันหรือพอ เออข้าสมขางหกพันให้อีพอสี่พันคุณโอ้ยนั่งสมพานเอาเออมาเอาคักด้วย งวดถึงมาพ่อสิให้เก้าสิบบาทคือเนาะอืม
ว่าสิมานี่บ่ปู่
วันที่เก้าบ่ได้มาจ้ะปู่แต่ว่า
หัวแล้ว
แต่ว่าเดือนเมษาจะเอาลอตเตอรี่มาถวายปู่
เอ อว่าคือเก่าบ่มากแต่ว่าไปแต่มากอะบ่เป็นหยังเด้อลูกเด้อ
แต่ว่าอัน เมษาจะเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมาให้ปู่จ้ะ
อืม บ่ บ่ว่าเอารางวัลที่หนึ่งมาฝากพ่อได้เป็นหยัง อืมเนาะ
อันปู่ให้ก็จะมาฝากจ้ะปู่
เออกิ๊บรับเอาหมดแล้วล่ะเบิ่งช่องดูนี่อืม
จ้ะปู่
ว่าคือเก่าไม่ได้มาร่วมงานค่ะเรื่องมือขาจะเอาลอตเตอรี่มาถวายปู่ตาที่ถูกรางวัลว่าค่ะ พ่อก็คือถือตึมก็ไปคือชายมันไม่เก็บคลิปนะเออ
ใช่มีเจ็ดสิบเอ็ดปู่
เออ ใช่เก็บคลิปเอออีนั่ง สมพานอืมใช่เก็บคลิปพอเดือมารวมร่วมแค่กันมันก็คือตึมกันอืมอ้าวขอให้นางสมพานเอาเออมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพไร้หนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม
อีกวันเป็นวันเกิดด้วยจ้ะปู่
รับให้เร็ว อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องหมดเสียเองเนาะกิจการใหม่เรื่อยๆนะลูกนะ แล้วก็คิดว่าจะขายหมูแข่งกับปู่ตา วันนี้คิดไม่เลยเรื่อง
เครียดไหมล่ะบ่ปู่
ไปนอนคือคือกูจะเอาหมูมาขาย อืมกูจะเอาผู้จ่ายดวงอันนี้มาขายหมูหรือมาขาย คือเปิดร้านขายหมูหรือเปล่า
อีนี่ที่จะเรียก
ว่าที่ว่าที่เก่านี่แหละปู่ว่างขาย
เออว่ามามามาขายหมูที่เขางานพอบ่ได้เรื่องมา โอ้ บ่เคยกิจการงานเยอะแยะ เนาะเออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมามือนางคำฤทธิ์แม่ราตรีแม่อารยาเออนางสาวพุทธดีนอท้อนึกจะยาอ่ามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะเริญจะเริ่ม อ่านโดนก็ได้เขาถ่ายโดนเรื่องลูกข้างล่างเขาช่วงแล้ว เริ่มจากมุดนี้จะเริ่มศูนย์จะเริ่มว่าจ้าง ก็ให้ถ่ายโดนก็ดูเด้อ
เอาห้องน้ำสามสี่รอบแล้วปู่
เออแต่กูขี่รถมากแต่จังว่าทางร้อยห้าสิบกิโลพุ่นเด้อก็กูถือว่าพอคนดังแล้วอยู่ตัวไรเด้อผู้ตาเออ
ผู้ชายตัวใหญ่ปู่หน้าใหญ่
เออ นี่ละพ่อยันหมองมันไงเนี่ย พ่อถึงยัง ไม่ควงมุมที่นั่นเลยเออว่าจังว่า เอาเรียบคือร่วมบุญมาเนาะผ่านข้ามบัตรคือคือนักกกเอามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวย ฟ้าเขาเรื่องใหม่ อันนี้นายเอกชัยประหยัดกระดาษเนาะพอกับนางไม่ได้ลงกลมโก
ประหยัดกระดาษ
แต่คงข้างบุญมารู้เรื่องกระดาษไหนแหวงขัง
ไอ้กูดึงไอ้กูดึง
อืมอ้าวหายมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาจากร่องขึ้นหมูก็ไปเอารถอะไรเก่าคลิปมาละหมูนั่นน่ะเด้อบอกเด้อเด้อ
ครับปู
อืมหาร่องขึ้นเก่าคลิปก็ได้ขึ้นดอกอืมอันนี้ผมพูดได้เฮ็ดเองแรก
ต้องยิ้มจ้ะปู
โอ้ โอ้ยเนี่ยบ่ว่าบ่มือบ่เอื้อม วันนี้ยืมเฮ็ดแอกแรกมา อืมเออครั้งของทางบุญแบบแอบแรกกับพ่อทำอืมพ่อก็ถือไว้พ่อแบบแอบแรก อายืมก็ยืมมือให้แค่นี้แหละเอื้อม ดังโมกนานายืม
ตกเที่ยวหวาน
ครับปู
เออคนดังบ่รวมบ่ได้
ครับปู
อืมเหมือนย่างบ่าย
หมดแล้วครับ
บ่ได้จ้ะปู
นะเมื่อจะคือฉันนำบักเผาได้ร่ารุ่งชาบ่าย เออเขาถือว่าได้ขึ้นมากเขาถ่ายก็เครื่องบ้านอืมบอกเรื่องในห้องมาเรียกมาถึงเหมือนบ่คนอืม โอ้ยพอ
บุญ บารมีปูหลายครับ
บักพร้าวก็หวานมาเริ่ม
หวานติปู
หวานจับใจเลยเนาะ
ครับหอมบ่
อ้าวขอให้ลูกหลานทุกคนมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยรัฐบาลไทยทุกคน
สาธุสาธุปู
ทุกคนนะลูกเจริญเจริญนะ เริ่ม
ครับ
ทุ่มขายลอตเตอรี่มั่งบอลหนีเริ่ม
ครับนั่งอยู่กับปู
พ่อเห็นมันจือก่อนนะ
เอาเอาจื้อจักบาทในปูเดียวย่ำไหนตะลีลีกับมือเลยปู
มันมันพวกมันเกิดมันคือเอามันงานขายมาคู่อันชื่อใบ
เขาแต่งมาไว้ทำไมปู
คลิปใบแม่คู่เอาเนี่ยว่าช่าง
ครับ
ถือว่าถือแล้วก็ชื่อดอกแม่คู่แล้วใจดีว่าช่าง
อืม
ครับ
พ่อถือให้มันจือพวกมัน
เอาจื้อจักบาทในปู
เอาชุดทีมเข้าเขียนมา คลิปเก่า
สิบเก้า
คลิปเก่าเริ่มเริ่มคลิปเก่าไปจัดการอืมอ่ะโชคมันร่ำรวยทุกคนนะลูกนะ
ครับ สิบเก้า สาธุสาธุปู
มันคิดออกเลยติ ว่าเขามา ว่าไปแล้ว
สี่ลองถาเบิ่งนะว่าสิถาได้บ่ ครับผมอ่าคันผู้ใดใจนักแน่นก็จะได้ขึ้นพูดคุยกับปู่จังซั่นเนาะครับแม่นว่าแตงโม
ค่ะ
ครับปู่ก็หยอกอยู่เรื่อยคันคันผู้ใดอดทนบ่ได้ก็บ่ได้ขึ้นหาปู่ซั่นละ
ค่ะ แต่ปู่ยังแกล้งยิ้มอยู่เนาะค่ะมีติ๊บปู่ก็บ่ให้ยิ้มค่ะ
ครับ ครับผมอ่าครับเออปู่แกล้งปู่หยอกก็ถือว่าปู่ฮักล่ะครับผมอ่าครับก็ขอให้
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วมื้อนี้แล้วครับใครสุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับ <coughs> มี เอฟ ซี มันว่าแตงโมมาให้อวยพรวันเกิดล่วงหน้าแม่นบ่
ค่ะ ยิ้ม
ครับปู่ได้ให้ของขวัญวันเกิดนะครับเนาะห้าหกเปอร์เซ็นต์ว่า
ค่ะ
ครับห้าหกครับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้เด้อครับเป็นแนวทางนะครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับแล้วก็ปู่ตาให้คุณกุลวราครับอ่าจองตั๋วมื้อแลง
ค่ะ
ทั้งสามมันสิบ่ทัน ครับคันจัง <coughs> คันไปจองมือมือรุ่นมันสิบ่ทันครับไปจองมื้อแลงเลยครับเด้อครับ เอฟ ซี ท่านใดสิมาวันที่เก้ากับคุณกุลวราครับหาค่าน้ำหมกน้ำมันหาค่าเครื่องครับมื้อแลงอย่าลืมไปจองตั๋วจังซั่นมันสิตั๋วเต็ม
ค่ะ ค่ะ
ครับมื้อแลงเลยครับเด้อครับครับคุณกุลวราปู่ให้ไปจองเก้าเจ็ดครับมื้อแลงนะครับเด้อครับมื้อแลงปู่ให้ไปคุณกุลวราไปจองตั๋วเพราะว่าคุณกุลวรามีแต่ว่าปู่มีงานเพิ่นจะขึ้นมาตลอดนะครับเนาะมารวมบุญรวมงานครับก็ขอให้เพิ่นโชคๆมั่นๆนะครับเด้อมื้อแลงขอให้เพิ่นเงินแสนแตกเงินล้านแตก
ค่ะ
ครับให้เพิ่นได้มาเฮ็ดต้นมะขามให้ปู่ใหญ่ๆครับผมเออเพราะว่าคุณกุลวราเพิ่นก็อ่าครับก็มีน้ำจิตน้ำใจไปให้ทั้งแบ่งปันทั้งทีมงานพร้อมนะครับเพิ่นมีโชคมีหมานนะครับเพิ่นก็มีใจอ่าบุญอ่าขาดกกุศลนะครับเนาะแล้วก็เพิ่นก็มีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่ออ่าทีมงานพร้อมก็ให้เพิ่นสุขๆมั่นๆลำๆรวยๆครับเดินทางมาครับก็ให้เดินทางมาด้วยความปลอดภัยมื้อแลงให้สุขๆมั่นๆให้ได้จองตั๋วท่านครับ
ค่ะยิ้ม ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าแนวทางมื้อนี้
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ปู่บอกว่าปู่ตาให้คุณสมภาร แอล แอ นะครับเนาะให้เจ็ดสิบคุณสมภารเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ครับอ่าหลักๆอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ครับที่แม่ครูเพิ่นสร้างบุญอันใดหรือว่าร่วมสร้างใดเพิ่นก็เป็นถือว่าเป็นสะพานบุญเนี่ยเอ้ยถือว่าเป็น เอฟ ซี อ่าต้นๆก็ก็ว่าได้ครับที่ร่วมบุญมากครับปู่ก็ได้ให้คุณสมภารครับที่เพิ่นถูกลอตเตอรี่อ่าแต่ว่าเป็นเลขตัวใดมันก็โดนเนาะเพิ่นสะสมไว้เพิ่นว่าสงกรานต์เจ้ามาขึ้นมาถวายปู่เทื่อเดียวว่าซั่นครับงวดวันที่สิบหกปู่ก็เลยบอกว่าปู่ใส่เติมเด้ให้ลอตเตอรี่เติมให้คุณสมภารเจ็ดสิบครับให้ไปดึงเลขไทยอยู่ให้มีไทยเจ็ดสิบว่าซั่นว่าเจ็ดสิบอาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ได้ครับผมหรือว่า <coughs> เจ็ดหนึ่งศูนย์หรือว่าเจ็ดศูนย์แหละครับแต่มากับพิจารณาดีนะครับเนาะแล้วก็ปู่ปู่ก็ว่าบ้าเมียนเจ้าเมื่อขายลอตเตอรี่อยู่ข้างล่างกันนะว่าซั่นว่างวดอ่าครับปู่เลยบอกให้ไปหยิบสิบเก้าแม่แตงโมสิบเก้าครับครับแตงโมยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะ ก็ฝากค่ะ แต่ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้เนาะ ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ค่ะ ลงรอบใดก็ให้โชคโชคหมานหมานเนาะค่ะ ทางช่องเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
ครับผม
ไอ้ ให้ ให้แม่ครูมาหยิบสิบเก้าบ่ค่ะ
ครับสิบเก้า
ค่ะ สิบเก้าเนาะค่ะ
ครับสิบเก้านะครับเด้อ
ค่ะสิบเก้าก็เราก็กันสิบหกไว้แหน่ค่ะ
ครับ
ใบสองใบค่ะ แล้วสำหรับแนวทางลอตเตอรี่เราเนาะค่ะ
ครับ
กันไว้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซีเราค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกเป็นตัวเดียวกันครับผม เอฟ ซี กับพิจารณาเอาเพราะว่าปู่ก็บอกว่าสิบเก้าระวังมันหัวสัก
ค่ะ
ปู่ก็บอกอยู่เป็นประจำนะครับเนาะครับสิบเก้าระวังหัวสักครับก็ให้ เอฟ ซี สายบุญครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับตัวเลขที่ปู่สั่งนำอ่าคุณหยังเหรอที่เพิ่นมาเมื่อเช้านี่แม่แตงโม ครับ ที่เจ้ามือสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
ที่เอาเงิน
คุณนวรัตน์เนาะ
อ่าคุณนวรัตน์ครับผม ที่เอาเงินมาส่งไข่ที่เอาไปคืนเงินแล้ว เอาเงินมาส่งปู่เนาะถวายปู่ก็คือ ว่ามัน <coughs> ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดนึกว่าจั่งซี้ล่ะครับแอดยิมก็จำมันนั่นอยู่ครับว่ามันหนึ่งศูนย์เจ็ดนั่นแหละครับหรือว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่แหละครับผมอ่าครับ เอฟ ซี ท่านใดก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนำอ่าตัวเลขของผู้สั่งนำ
ค่ะ
อ่าคุณแม่นั่นล่ะก็
ค่ะ เพราะว่า
ที่เพราะว่าไอ้หยังก็ที่ว่ามัน
คนขายลอตเตอรี่เนาะค่ะก็
ครับผม
มีหลายคนค่ะ เราก็พินิจพิจารณาเบิ่งว่าปู่เราสั่งตรงกันบ่ค่ะ
ครับ ครับตรงกันบ่
เราก็จั่งไปรีฟังคลิปเบิ่งเนาะค่ะ
สั่งนำแม่เตียงอันสั่งสิบเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
สั่งแม่เตียงสั่งสิบเจ็ด
ค่ะ เราก็จั่งไปฟังคลิปเนาะค่ะเพราะว่า
แต่ว่ามาสั่งนำไอ้แม่มื้อเช้านี่ก็คือ
เจ็ดสิบบ่ค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดนี่แหละครับมันตัวเดียวกันนี่แตงโม
ค่ะก็เป็น ก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะ
ครับตัวเดียวกับสิบเจ็ด
ค่ะ
ครับอ่าตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ
ค่ะ
แล้วก็ให้แม่คุณแม่สมภารนี่ก็หนึ่งไอ้เจ็ดสิบคือกัน
ค่ะ ให้ที่ไอ้ลูกของนางคะเฮียนเนาะค่ะขายลอตเตอรี่คือกัน
ครับ ก็สิบเจ็ด
ก็สิบเจ็ดคือกันค่ะ
ครับสิบเจ็ดอาจจะเป็นอ่าหนึ่งศูนย์เจ็ดก็ได้
ค่ะ แต่ว่าตัวที่ให้ยิ้มเขียนใส่หน้าผากไว้ก็คือเก้าเก้าแปด
คือ
เนาะค่ะ
เก้าเก้าแปดนั่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับอ่ากับพิจารณานะครับเนาะ
เราก็ฟังไปเรื่อยๆเนาะค่ะฟังคำเว้าคำจาของปู่ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับอ่า เอฟซี
ทางช่องก็จะย้ำให้อยู่เนาะค่ะ
ครับ เอฟ ซี กะฟังซอยทั้งช่องเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับบางเทื่อทั้งช่องกะฟังบ่ชัดเจนคือเอ่อ เอฟ ซี เนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าปู่ก็เว้าเล่นเว้าหัวนำ
ค่ะ
ครับเฮาก็
ค่ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ ให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆทุกทุกคนเนาะค่ะ
ครับผมอ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีครับทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ